สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ สายหน้ากันนะครับ จากสาย PE ที่ไม่ได้ใช้แล้วครับผม สายหน้า ทำมาจากสาย PE ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเนี่ย เราจะมาดูวิธีการทำกันนะครับ บอกไว้ก่อนเลยเหนียวทนมาก นี่ครับผมคือสาย PE ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ที่ผมไม่ได้ใช้แล้วครับผม จะมาทำสายหน้านะครับ ตอนนี้ผมทำไปแล้ว5เส้น ไม่ใช้นะครับผม เผื่อดึงขาดดึงอะไร สำหรับสายหน้าไม่ขาดหรอกครับ เป็นสายหลักขาดมากกว่า สาย เชื่อมต่อกับรอกขาด ครับ อันนี้ที่ผมใช้คือสาย PE ถัก8นะครับ ขนาดของสายก็ แล้วแต่เราจะใช้ครับผม ผมใช้ขนาด 0.023 ครับผม ขนาดเล็ก น่าจะประมาณเบอร์2 เบอร์3นี่แหละครับ ที่ผมใช้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ความยาวที่ใช้ก็อยู่ประมาณ เทียบกัน เราจะวัดแบบนี้นะครับ คือ เราจะเอาความยาวแค่ไหนก็วัดเอา เราจะมาทำเป็นสายขนาดแค่นี้ เห็นไหมครับ ซึ่งมันจะเหนียวและทนมาก ผมลองกับชโดกับอะไรเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะวัดประมาณนี้ครับผม ขนาดระยะ ประมาณเมตรเศษๆครับผม ผมจะทำ ได้ขนาดระยะแล้วเราก็มาตัดนะครับ มาทำสายหน้านี่ทำแบบง่ายๆครับผม เราไม่ต้องไป หาซื้อสายช็อคลีสาย มันยุ่งยากครับผม บางคนก็ไม่มีเงินซื้อก็ อย่างว่าครับ มัดเพียวๆ ก็มามัดหาที่ยึดแบบนี้นะครับผม หาอะไรมายึดไว้ หลังจากนั้นเราก็ จับตรงปลายครับผม เห็นไหมครับ เราจับตรงปลายตรงนี้นะครับ ตรงปลายตรงนี้นี่คือปลายมัน นี้เราก็ นะครับผม ดึงให้ตึงอย่างนี้นะครับผม แล้วก็หมุน หมุน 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 หมุนไปเรื่อยๆครับผม ความยาวและระยะที่เราอยากได้ก็แล้วแต่ ที่เราจะใช้ครับผม หรือแม้แต่ขนาดของสายหน้าที่เราอยากได้เราก็เลือกเอาครับผม อันนี้ผมใช้สาย PE ที่ผมไม่ได้ใช้แล้วครับผม ในการทำนะ ผมบอกเลยว่าทนจริงๆ ปลากัดยังไม่มีขุยไม่มีอะไรเลยแหละ หมุนเรื่อยๆครับผม หมุนเรื่อยๆ จนมัน เกียร์แบบนี้แล้วนะครับผม เรื่อยๆ พอ เราหมุนมัน พอมันหดตัวทำแบบนี้ได้ครับผม เราก็ เอามาประกบสองด้านแบบนี้ครับผม กับตรงปลายที่เรามัดไว้ อันนี้คือทบแรกครับผม จากถัก8ก็จะกลายเป็นถัก16ครับผม นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ถัก16 จากถัก8กลายเป็นถัก16 อันนี้จริงขานี้ก็ทนแล้วนะครับ แต่ แบบไม่พอใจอ่ะ สำหรับผมผมไม่พอไง แต่สำหรับคนอื่นอาจจะพอครับผม นี้ พอเรามาทำเราจะทำเพิ่มไอ้ทบอีก เราก็มามัดปมตรงนี้ไว้นะครับ นะเราจะมัดปมตรงนี้เอาไว้ เพื่อไม่ให้มันหลุดครับผม มัดแล้วก็ดึงแน่นๆนะครับ แล้วก็มาทำเหมือนเดิมครับผม ทำเหมือนเดิม หมุนเหมือนเดิม หมุน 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 เหมือนเดิม เหมือนที่เราทำเมื่อกี้ครับผม สายพีที่เราใช้แล้วเนี่ยอย่าทิ้งนะครับ มีประโยชน์นะ คือเอามาทำสายหน้าได้ครับผม ไม่ต้องไปซื้อ ไม่เสียเงินครับผม แต่ถ้าเรามีกิฟเราก็ใส่กิฟมาใส่กิฟได้ง่ายด้วย ถ้าเราหมุนไปเรื่อยๆแล้วสายจะหดลงเรื่อยๆหดลงเรื่อยๆครับผม จะเป็นเกลียวหดลงเรื่อยๆ แบบนี้ครับผม เนี่ยเห็นปะถ้าเราปล่อยปุ๊บมันจะหดจะม้วนกันอย่างเงี้ย เราดึงก่อนดึงให้มันตึงก่อน ทำให้มันพื้นที่มันดีพอดีกัน แล้วเราก็พับใส่ทบ เหมือนคราวที่แล้วครับผม ปุ๊บเราก็ หมุน เนี่ยให้มันเข้าตามเกลียวของมันครับผม เข้ารูปกัน เหมือนที่เราทำหนอนยางอะครับทำไอ้ หนอนเอายางยืดเรามาทำเป็นตัวหนอนอะแล้วก็ใช้ดีดพวกจิ้งจกอะ ลักษณะการทำแบบเดียวกันครับผมแต่อันนี้เราใช้สาย PE ทำ เสร็จแล้วเราก็มัดครับผม มัดปมครับผม เพื่อไม่ให้ตัวที่เราถักเอาไว้มันคลาย โอเคครับ ทีนี้เราก็เรียบร้อยแล้วครับผม ง่ายๆแล้วก็ตัดออก เราก็ตัดให้มันสั้นๆครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม จะได้ประมาณนี้ครับ ทนมากบอกเลย ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ ถัก8คูณ2เป็น16ถ้าถัก8คูณ4ก็จะเป็น เท่าไหร่32ครับผม เท่ากับ32ครับผม เพราะสายหน้าตัวนี้จะกลายเป็นถัก32ในทันทีถ้าเราทำ2ทบ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมบอกไว้เลยเหนียวมาก แล้วก็เวลาไอ้ ดึงปลามันไม่ขาดนี่ด้วยครับ มันใช้ตลอด บางทีแต่ก่อนผมจะทำเป็นแบบถักเปียว ถักเปียเหมือนผู้หญิงถักเปียผมอ่ะ นั่นแหละครับเอาสายพีมาถักเปีย แต่นั้นจะได้แค่สาม เส้น แต่ถ้าทำแบบนี้มันจะเป็น4เส้นครับผม เกลียวหมุนเกลียวมันจะได้4เส้น แต่ความคงทนมันจะสูงกว่า ไอ้ตรงนี้ ฝั่งที่เรามัดปมไว้นะครับเนี่ยฝั่งที่เรามัดปมไว้ เราจะ เอาไว้มัดใส่ตรงกับกิ๊บ ที่ต่อกับตัวเหยื่อครับผม เนี่ย ตรงปมตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ เราก็จะเอาไว้มัดกับสาย เบ็ดของเราครับผม วิธีการมัดก็ง่ายๆครับผมหมุนตรงนี้นะครับจับสองด้านนี้หมุนออกนิดนึงแล้วก็ เอา สายเบ็ดสอดเข้าไปแล้วก็ ง่ายๆครับผม ทำให้ดู สักครู่นะครับ ปลายมันอยู่ตรงไหน อ่ะเอา สายนี้ก็ได้ใส่ที่สีขาวก็ได้ ให้ดูง่ายหน่อยมันคนละสีกัน เนี่ยครับผม ผมจะเอาสายตัวเนี้ย ใส่ วิธีการทำนะครับ เนี่ยเราจะ คลาย เราจะคลายตรงนี้ออกก่อนนะครับหมุนก่อนเพื่อเปิดช่องให้มันเป็นรูเล็กๆให้เราเสียบเข้าไปเอาสายที่เยอะ เข้าไป แล้วก็หมุนเข้าครับผมดึง ให้มันอยู่ที่ปลายตรงนี้ครับผม เนี่ยเห็นไหมครับแล้วเราก็มัดได้เลย ง่ายๆ นะครับผม หลังจากนั้นเราจะมีวิธีการมัดแล้ว ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับผม เนี่ย ท่านผู้ชมเราก็ลองเอาไปทำใช้ดูนะครับผมรับประกันว่าเหนียวมากจริงๆเหนียวจริงๆเพราะผมใช้แบบนี้มาหลายปีละ สายช็อกลีด สายสลิง ผมแทบไม่ได้ใช้เลยคือ ไม่ได้ใช้เลยก็ว่าได้ครับผม เพราะผมใช้การถักแบบนี้ครับผม จากสาย PE ที่ไม่ได้ใช้แล้ว ที่ว่าเหลือใช้ก็ตามครับผม อย่างนี้แบบว่า มัน ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ ดีกว่าทิ้งครับผมก็เลยลองมาทำใช้ดู สรุปว่าใช้ดีมาก และทนมากด้วยครับผม ดึงนี่ไม่มียืดครับผม ถ้าเกาะกิ่งไม้เกาะตอนี่ สายหน้าไม่มีขาดครับ แต่สายเบ็ดเนี่ยขาดแน่นอน <laughs> นี่ครับผม ทนจริงๆครับผม รับประกันได้ ลองทำใช้ดูครับ นี่ เป็นวิธีง่ายๆครับผม ไม่สิ้นเปลือง ไม่ต้องไปซื้อ อุปกรณ์อะไรมาก แค่มีกิ๊บ ครับผม หรือว่าจะใช้แบบ เนี่ย มัดใส่กิ๊บแบบนี้นะครับฝั่งนี้นะครับ เราจะมัดใส่กิ๊บยังไง คือมัดธรรมดากับเราก็ได้ครับผม สมมติว่าตัวนี้เป็นตัวกิ๊บนะครับ ตัวลูกหมุนตัวกิ๊บ เราก็มัดธรรมดาเราก็ได้ มัดห่วงพิรอด ห่วงอะไรก็ เนี่ย มัดแบบง่ายๆอย่างนี้เลย เนี่ย มัดแบบนี้ก็ได้ครับผม เนี่ย แค่นี้ก็ อยู่แล้ว แค่นี้ปลาก็กัดไม่ขาดดีครับผม ยังไงก็ไม่หลุดครับผม แล้วแต่คนมัดครับผม ส่วนมากคนจะมัดแบบนี้ ใช้แบบนี้แหละ ง่ายๆ อีกอย่างไซส์ตัวนี้เราก็ไม่ได้ซื้อมาด้วย เรา สายหน้าเราทำเองไง ทำจากสายPE ที่ไม่ได้ใช้แล้ว ที่เหลือใช้อะไรพวกเนี้ย มันประหยัดกว่ากันเยอะครับผม เนี่ย ออกมาละ หรือไม่เราก็จะคลายตรงนี้ก็ได้ครับผม คลายออก แล้วก็สอดตรงนี้เข้าไป ตรงนี้ยัดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็สอดตรงนี้เข้าไป สอด ดึง นี้ก็ได้ครับผม ทนเหมือนกัน ทนเหมือนกันครับผม นี้ก็ได้ครับ รับประกันว่า ทนจริงครับผม นี่ครับ ใครที่เข้ามาชมก็ลองไปทำดูนะครับ ง่ายๆครับผม ไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรมาก ทำจากสายPE ที่เหลือใช้ หรือว่าที่ใช้แล้วครับผม ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะครับ สายPE อ่ะ เรามาทำได้หลายอย่างเลย ทำได้หลายเส้นเลยครับผมเนี่ย ไม่สิ้นเปลือง นี่ครับ ใครที่เข้ามาชมก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับ